พี่ๆอยุธยาครับผม ถ้าพี่ต้องการจะอัปเกรดช่วงล่างให้โช้คมันหนึบมันแน่นขึ้น แกนใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ยครับ ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วครับ ต้องมาที่อู่ช่างเผือก เป็นตัวแทนจำหน่ายของตาต้าโช้คอัพอย่างเป็นทางการแล้วครับผม ก็อยู่ที่ไหนไปคุยกับเจ้าของร้านกันครับ ก็เดี๋ยวให้ พี่เผือกแนะนำตัวเบื้องต้นว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรบ้างอ่ะพี่เผือกเชิญครับพี่
ครับสวัสดีครับช่างเผือกช่วงล่างอยุธยานะครับที่ร้านก็บริการเปลี่ยนโช้คอัพซ่อมช่วงล่างเบรกคลัตช์น้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
ก็คือทำช่วงล่าง ถ้าต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ
รถกระบะ SUV
SUV ได้หมดเลยครับ ที่อู่ช่างเผือกนี่เองครับผม และตอนนี้อู่ช่างเผือกก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของตาต้าโช้คอัพอย่างเป็นทางการแล้วครับผม ถ้าพี่ต้องการจะหาโช้คแกน 16 มิลหรือว่าโช้คที่ปรับได้ 9 น้ำหนัก ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วครับพี่ นี่มาดูตัวเป็นๆกันดีกว่า ให้อู่ช่างเผือก แนะนำดีกว่าว่าแกน 16 เป็นยังไงบ้าง
แกน 16 ไม่แข็งมากจนเกินไปสำหรับรถใช้งานทุกวัน
ครับ
ซิ่งได้นิดหน่อยนะครับ
สรุปคร่าวๆ รถบ้านๆที่ต้องการอัปเกรด feel ช่วงล่าง ตัวนี้เลยครับ คุ้มๆ เท่าไหร่ เท่าไหร่ อันนั้นประเด็นสำคัญ อยู่ที่คู่ละ 2,000 บาท เท่านั้นเองครับพี่ พี่เผือกผมต้องภูมิใจนำเสนอตัวนี้หน่อย
ครับ
ลองพูดให้พี่ๆทางบ้านฟังหน่อยได้ไหมพี่ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตัวนี้ก็นะครับเป็นแกน 20 มิลปรับ 9 ระดับนะครับสำหรับรถชอบ feel นิ่มๆเลือกเองได้ครับเหมือนมีโช้ค 9 ต้นในตัวเดียว
เดี๋ยวขอเน้นหน่อย ขอเน้นหน่อย นี่ครับ โช้คแกน 20 มิลที่ปรับได้ 9 น้ำหนัก เสมือน
มีโช้ค 9 ชุด
ถูกต้อง
ในชุดเดียว
โช้ค 9 ต้น อยู่ในโช้คต้นเดียวนี่แหละพี่ ถ้าพี่ต้องการนุ่มทำยังไงไม่ต้องไปซื้อโช้คใหม่ครับ ระดับ 1 2 3 ปรับได้เลย หรือจากได้แบบหนึบขึ้นมานิดนึงทำไงพี่
4 5 6 ครับ
<laughs> สุดยอด ระดับ 4 5 6 ก็ปรับไปได้เลยครับผม ถ้าอยากบรรทุกหนักก็ 7 8 9 9 คือหนึบที่สุด 1 คือนุ่มที่สุดครับ ปรับได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วครับผม ก็ พี่ๆที่อยู่แถวอยุธยา ถ้าต้องการจะอัปเกรดช่วงล่าง นี่เลยครับ อู่ช่างเผือก โอเค พี่มีอะไรฝากท้ายไหมครับ
ครับก็เข้ามาสอบถามนัดคิวติดตั้งได้เลยครับลองทักเข้ามาก่อน
โอเค ได้ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจโช้คอัพคุณภาพที่ราคาถูกๆ คุ้มๆเนี่ย เริ่มต้นที่คู่ละ 2,000 บาทเท่านั้นเอง และไม่กระด้างด้วย เชิญที่อู่ช่างเผือกได้แล้วครับผม โอเค ไปแล้วครับ เจอกัน